สบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องหญิงหล้าน้อยสาวลาว นี่ทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ มื้อนี้กะได้ปลาดุกเนาะทุกคน พ่อเพิ่นไปยามลอบ ได้ปลาดุกนามา ตัวน้อยๆ นะทุกคน มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันสามสี่โต สิมาเฮ็ดป่น นี่ทุกคน เฮากะค้างหม้อ เอาปลาลงเรียบร้อยแล้ว ใกล้สิสุกแล้วแหละ สิมาจี่อันหมากเผ็ดลงนะทุกคน แล้วกะนี่หมก ห่อผักบั่ว ใส่ห่อผักบั่วพร้อม เผ็ดๆ เลย เพื่ออันนั้นพร้อมทุกคน นี่ เมนูเด็ด ทุกคนฮู้บ่ ป่นปลาแล้วเฮ็ดใส่อันนี้พร้อมนี่ทุกคน มีไผฮู้แน่ คอมเมนต์แหน่เด้อ ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยังนะทุกคน ทางลาวนี่เพิ่นเอิ้นว่าใบหมอน้อยทุกคน ยองกิน ยองใส่ป่นกินนะทุกคน แซ่บปานหยังได๋นี่นะ พ่อเพิ่นได้มาพอดีเลย อันนี้ก็เป็นของมักอันหนึ่งที่เฮามักเลย เฮาจะให้แม่ยองให้กินนะทุกคน ฝีมือแซ่บ แม่เฮ็ดแซ่บอันนี้นะ ยอแล้วกะบ่ได้ยากดอกทุกคน วิธีเฮ็ดหั้นนะ มีแต่ยองนะทุกคน เข้ากับยานาง ยองใส่กับยานางแล้วกะเอาป่นปลาที่เฮาเฮ็ดหั้นนะ ถอกใส่แล้วก็ปรุงตามใจมักเลย คันสมมุติว่ามีหมากถั่วหรือว่าหอยอิหยังนะทุกคน แล้วก็ซอยใส่ บ่ได้ไปเอาหอยอยู่อ่างมาใส่เนาะแม่เนาะ อ้าว แซ่บ เป็นคล้ายๆ คือแบบลาบบักจองหั้นแหละ เฮาเฮ็ดนะ อันนี้ก็คือเอิ้นลาบอันใบยานาง ใบยานาง ใบหมอน้อย เว้าผิด สิมาเอาบักเขือลงหม้อป่นเฮาก่อน
อันนั้นจ่มว่าเจ็บหลังกินเครื่อง
ป่นอันปลาเฮา ต้มปลาเฮาเอากะปูใส่นำทุกคน ให้มันหอม ช่วงนี้ก็เจริญอาหารแหน่หน่อยหนึ่ง มีแต่แนวแซ่บๆ ทุกคนเลย ป่นปลากับปลาดุกธรรมชาติ ปลาธรรมชาติ ป่นปลาดุกนานี่นะ ความแซ่บก็บ่ให้เว้าแล้วแหละ เฮ็ดป่นฮ้อนๆ ข้าวเหนียวจ้ำเละเลย
หาเลย ยังบ่ทันได้สวย
ไปทุกคน เฮาสิมอบหน้าที่นี้ให้แม่ เอาไปล้างให้แม่ก่อน เอาอันใบอันนี้ให้ไปล้างให้แม่ ให้แม่ยอให้กิน แม่เลือกเอาออกบ่อันย่านางหรือว่าใส่นำกันเลย
ยองด้วยกันเลย
สิได้ประมาณถ้วยปลายนี่แหละเพราะว่าก็บ่ได้หลายปานใด ถ้าสมมุติว่ากินบ่ทันนี่นะ เพิ่นสิแค้นนะทุกคนเป็นวุ้นเลยยันอันหม้อน้อยนี่นะ
ก็ยองคุณ
มีแต่ว่าเราเฮ็ดป่นแล้วแล้วค่อยให้แม่ยองบาดเดียวแป๊บเดียวก็แล้วดอก
แม่ยองก่อนก็ดีนะ
คันยองอันไว้นี่มันแค้นเลย ฝนตกทุกคนบรรยากาศโคตรดีเลยตื่นมานะ เมื่อมาประมาณ6 โมงยังหั้นนะฝนก็ยังตกอยู่เนาะแม่ แม่นตกตั้งแต่ตอนดึกๆพุ่นแหละ ตื่นมา เปียกเบิดเลยเดินทางนี้นะ น้ำก็คือสิแม่นขึ้นอีกหั้นแหละ บ่พลาดที่จะได้ลงไปยามมองแล้วก็ยามรอบอีกมื้อนี้ แต่ว่าปลาก็คือสิบ่ได้คือแต่ก่อนแล้วแหละ แต่ก็พอได้กินมาป่นมาเอาะนะทุกคนแล้วคาบไป คันบ่หาก็บ่ได้กินเด้ หายากแหละปลาธรรมชาตินี่นะ มาทุกคนตอนนี้ป่นปลาเฮาก็สุกแล้วเฮาสิมาเริ่มตำกันเลย ใส่บักเผ็ดลงไปแล้วทุกคน โปกอันหอมผักบัวนี่ใส่กับหมกหอม
ที่
แม่เพิ่นกำลังยอง หม้อน้อยพอดีเลยตำป่นแล้วกะ เอาเข้ากัน
บ้าน จ้าบ้านซอยแด
ฮ้อนขนาดเลย
ขอบใจประธานในราชสงสาร ขออนุญาตส่งบัตรเชิญผ่านกลุ่ม ขอความช่วยเหลือน้อเลขา ผักหาขาน
ขอเพิ่นอ่านกลุ่ม
กรรมการผักเมือง ที่นำบ้าน
ปุ่มดงเลยทุกคน
ส่งต่อให้นายบ้านครับ ของ ว่าด้วย การคุ้มครองและ ป้องกันเตือน
เข้ากับบรรยากาศอัน
ศาสนาที่สปปลาว
ฝนตกหาก็แล้ว
ที่ตามเพจที่ 1015 จม
โจเตี้ยน่ะนอนนอนฝนตกรินหั้นนะ ตั้งแต่ตื่นมา
3ว่าด้วย
ลุกขึ้นมาหาเหยียดเอ็นอืดมันเหยียดเอ็นปานคน โจเตี้ยโจเตี้ย
และการเคลื่อนไหว ภายในเมือง
ตอนนี้ก็นอนอยู่ข้างๆนั่นแหละ
ตามแผนการเคลื่อนไหว ขององค์การพุทธศาสนา สำคัญ นายบ้าน บ้านสองท่านประธานแนวลาวสร้างชาติบ้าน 104 บ้าน ได้สองคนไป เนื้อในของ
หอมปูขนาดเลยเนาะ ต้มปู
ວຽກງານການເຄື່ອນໄຫວຂອງ
ແຊບ ຕຳມະເຂືອກັບເອົາປາໃສ່.
ເອີ
ໃສ່ປາກັນທຸກຄົນ. ປ້າ ປາດຸກ ປາດຸກອີຫຸຍ <laughs> ປາດຸກນາຫຍັງກໍແມ່ ອັນນີ້ນະ ເພິ່ນເອີ້ນນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕົ້ມປາດຸກ ມາໃຈ້ຊີ້ນລົງເລີຍ. ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຕຳເປັນໂຕ ເພາະວ່າເຮົາຊິສົດໝໍ້ນ້ອຍເດ້ ກໍເລີຍວ່າຕ້ອງໄດ້ໃຈ້ ເອົາກ້າງອອກດີໆ.
ໄປສູ່ສຸຄະຕິເດີ ສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳຄອບຄົວໝູ່. ອ້າວ ເປັນຫຍັງຕາຍ ເດັກນ້ອຍຕົກນ້ຳ. ໂອ້ຍ
ຢູ່ໃສພໍ່?
ໄດ້ເລີຍ.
ເຫັນຂ່າວຢູ່ກໍເດັກນ້ອຍລົງໄປຫຼິ້ນນ້ຳແລ້ວເສຍ ແມ່ນບໍ່?
ໄປສູ່ສຸຄະຕິເດີ ເສຍຄອບຄົວເດີ ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍ ເຫດເດັກຈົມນ້ຳເສຍຊີວິດໃນວັນທີ 24
ພໍ່ເພິ່ນອ່ານຂ່າວຢູ່
ເມືອງນາຊາຍທອງນະ ວານນີ້ແລ້ວ ນ້ຳບັກຫຼາຍໆ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ສຳລັບບ່ອນເກີດເຫດແມ່ນຢູ່ຕໍ່ໜ້າວັດໂພທິສົມພອນໄຊຍາລາມ ບ້ານປາກແຮດ
ບ້ານປາກ
ເມືອງນາຊາຍທອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
ນ້ຳໄຫຼແຮງຕິ ເຫັນບໍ່? ລູກກໍນ້ຳໄຫຼແຮງ ໄປຢ້ານເດ້ ຮ້ອນຂະໜາດພຸ້ນ. ກໍຊີ້ນປາດຸກເປັນຕາແຊບຂະໜາດ ເຫຼືອງອີ່ຫຸຍເລີຍແມ່.
ວ່າເປັນສານໄຟຟ້າທີ່ນີ້ເດ້ ມັນໂຕມັກຫຼາຍນີ້ ໄດ້ເງິນເດືອນ 1,000 ຕົວນີ້ ເກັ່ງຢູ່ນະ.
ລະວັງດີໆ ສົດໝໍ້ນ້ອຍຄັກໆ ມີກ້າງເຂົ້າໄປນຳບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍ
ມ แล้วแล้วทุกคน เอาน้ำป่นลงเลยบัดนี้ ว้าว เข้มข้นขนาดเลย เจ้มจุ้นมากเลย โอ้ มีป่าหลงเหลืออยู่นำ ปลาเสื่อม เอาไว้พี่ก่อนซะ ป้าทุกคน ปิ่นกล้องหลัง ทุกคนเบิ่งสัดๆ คือสิแม่นแล่นไปอั่นปั้นข้าวเลยเด้ทุกคน สิมาใส่หอม หอมบัวแล้วก็หอมป้อมใส่ป่นปลาเรา
มันพามองคือว่า วันบ่สน
โอเค มันบ่มีปลาขึ้นมันถือหม้อเหินหม้อขึ้น
แม่ย่องแล้วเหรอวะ
แล้วล่ะ
ป้าทุกคน ตาแซ่บขนาดเลยป่นปลาดุก
อ่า
ซอยหัวจิงไคใส่อันหม้อน้อยเราก่อนนี่ ใส่น้อยหนึ่ง ซอยตอนน้อยๆเวลาสดหม้อน้อยเขาอันเป็นคำนี่ค่อยหอมหอม หมายถึงอีแม่สิคนที่สามเลยว่ะ
อยากไปจ้ำแล้วก็ปรุงเอาคือน้ำปลาได้อย่างนี้
โอเค โอเค
แต่มันหันก่อนนัวก่อน เดี๋ยวมันออกแต่น้ำมัน
เอาละ
ไปเบิ่งโทรศัพท์ไป2 โมงนี่แหละ
ตักคนกัน แบ่งครึ่ง แต่แซ่บขนาดเลย ตัวนี้เราจะเอาไว้จ้ำแล้วกัน ตัวนี้เราจะเติมน้ำปลานะทุกคนให้แบบรสชาติจัดๆเลย เพราะว่าเราจะใส่หม้อน้อยเด้ ป่นนี่เอากระปูใส่เนาะ แต่แซ่บเลย ทุกคนป่นปลาดุกนาแต่แซ่บบ่ ใกล้ๆเลย นี่ทุกคนพร้อมแล้วที่จะเอาป่นปลาเขาลงเลย แม่ยองเรียบร้อยแล้วทุกคน ໝໍນ້ອຍ ຄົນບາດນີ້ ຟ້າວກິນແລ້ວບາດນີ້ ບໍ່ກິນ ບໍ່ກິນຕອນນີ້ກໍຄືນ້ອງຊິອັນແຂນເປັນວຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ເອົາບັກເຜັດຜົງມາໃສ່ບໍ່ແມ່? ບໍ່ໃສ່ຫວາ? ໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້. ແລ້ວທຸກຄົນ ໝໍນ້ອຍເຮົາ ວ້າ ມີຕອນປາດຸກ ເປັນຕອນເປັນຕອນ. ວ້າວ ຢາເຢັນເນາະທຸກຄົນ <laughs> ກິນເພາະເປັນຢາເຢັນ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະກິນເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ວ່າຊິໄປປ່ອຍງົວທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝວກໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວຫຍັງເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ດີຂະໜາດເລີຍແຫຼະ ຝົນຕົກ. ຕອນນີ້ມາຢືນຢູ່ຮົ່ມໄມ້ ເມັດຝົນຍ້ອຍລົງໃສ່ຢູ່ ເພິ່ນຄ້າງຢູ່ນຳໃບໄມ້ເດ້. ໂຕງົວແນມໜ້າທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍ 9 ໂມງປາຍລະ. ຄັນປ່ອຍເຊົ້າຫຼາຍຫັ້ນ ເພິ່ນຊິລ່ວງງົວຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າເອົາສວຍໆແດ່ ປ່ອຍໄປ. ເພິ່ນນອນຄອກເປື້ອນຂະໜາດ ແຕ່ອີ່ຕົນ. ອາໂບ ພ້ອມອອກເດີນທາງແລ້ວບໍ? ນີ້ທຸກຄົນ ມື້ວານນີ້ລີ້ເຈົ້າເຕ້ຍຢູ່ຕົ້ນບົກຕົ້ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນລົງໄປຫຼຸມນຳ. ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນມານຳ ເພາະວ່າເປື້ອນແຮງ. ເຈົ້າເຕ້ຍນອນຢູ່ໃນເຮືອນ ມັນເປື້ອນ ບໍ່ໃຫ້ເພິ່ນອອກມາທຸກຄົນ ເດີ່ນເປື້ອນຂະໜາດ. ໄປ ຂໍໂຕເປີດປະຕູຄອກງົວກ່ອນທຸກຄົນ. ຕຽມຕົວອອກເດີນທາງໄດ້. ພາກັນໂຕເປື້ອນເບິດທຸກຄົນ ຝົນຕົກເດ້ ເພິ່ນພາກັນນອນອັນຂີ້ຕົມ ແຕ່ອີ່ໂຕນຂະໜາດ. ຖ້າມື້ໃດຝົນບໍ່ຕົກຫັ້ນແມ່ນໃຫ້ພວກເພິ່ນນອນນອກ.
ໄປເບິ່ງນ້ຳແຖວນັ້ນນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ເພິ່ນມາຕຶກສະດຸ້ງອີກ. ຮູ້ສຶກວ່າຝົນຕົກແລ້ວລາວມາຕະຫຼອດເລີຍ. ທຸກຄົນຈື່ບໍ່ ບ່ອນທີ່ອັນເປັນທໍ່ຫັ້ນນະ ຈະມີຄົນມາຕຶກຕະຫຼອດ. ແມ່ຕູ້ນັ້ນ ເຫັນລາວມາຕະຫຼອດ. ໂອ້ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງນີ້? ອັນນີ້ຈະເປັນທ້າວທິດ ເອີຍ ທ້າວເສົາ ງົວອ້າຍທຸກຄົນ ໃຫຍ່ແລ້ວເດ້ນີ້ ເກີດຕອນນັ້ນ. ທ້າວເສົາ ທ້າວທິດ ພໍ່ຫາລູກຫວາ? ທ້າວຄູນຈະບໍ່ໄດ້ມານຳໝູ່ ນີ້ ເພິ່ນຈະຖືກມັດ ພໍ່ເພິ່ນຈະມັດ ມັດ ບໍ່ມັດບໍ່ໄດ້ ທ້າວຄູນນະ ເພິ່ນໄປຕິດຜູ້ສາວ ບໍ່ໄດ້ໄປນຳໝູ່. ນ້ຳລົງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ມອງແລ້ວບັດນີ້ ຝົນເຊົາຕົກ. ຝົນເລີ່ມເຊົາຕົກແລ້ວ ນ້ຳກໍຊິລົງແລ້ວບັດນີ້. ເກັ່ງຂະໜາດເນາະ ຄິດຮອດຕົ້ນຕິ້ວເດ້ ມາໄລ່ງົວແນວນີ້ເພິ່ນມັກມານຳ. ໜອງປາທຳມະຊາດເຮົາກະ ໄດ້ຢູ່ຫວາ ຕຶກກະດຸ້ງ <laughs> ໃສ່ມອງພ້ອມຫັ້ນ.
ງົວເຂົາຄົນເຂົາກໍຢ້ານ
ແຕ່ແມ່ນເນາະ ອັນໂຕນ້ອຍໆນີ້ນະ ເກັ່ງຂະໜາດເນາະ. ເອື້ອຍຊິບໍ່ໄປໄລ່ຊັ້ນນະ ໃຫ້ພວກເຈົ້າໄລ່ໄປບໍ່ງົວນະ. ຄຶດມາແລ້ວກໍເຫັນຄິດຮອດຕົ້ນຕິ້ວເພິ່ນເຄີຍມາ. ໄປຢູ່ໃສແລ້ວດຽວນີ້ຕົ້ນຕິ້ວເອີຍ. ຟ້າຄຶ້ມມາອີກລະ ອຸດສ່າເວົ້າວ່ານ້ຳເລີ່ມລົງ ທຸກຄົນ ຟ້າຄຶ້ມມາເບິ່ງ ຝົນກໍຊິຕົກອີກແລ້ວນີ້. ແມ່ນຫຍັງທ້າວເສົາ ກິນຍ່ຽວ. ໂອ້ ຕ້ອງໄດ້ແລ່ນລັດອີກແລ້ວນີ້.
ทุกคนเบิ่ง ປ່ອຍງົວແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຂົ້າມາເລາະເບິ່ງອັນໜໍ່ໄມ້ຢູ່ໃນສວນ ເພາະວ່າຮູ້ສຶກວ່າຄືຢາກແກງໜໍ່ໄມ້. ໂອ້ ກໍໃດກໍຄືແບບຂຶ້ນເບິດລະ ບໍ່ມີແລ້ວທຸກຄົນ. ຊິມີຫຼົງເຫຼືອຢູ່ບໍ່ຈັກໜໍ່? ບໍ່ໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ດົນແລ້ວ. ລ່າສຸດກະແມ່ນ ອໍ ລ່າສຸດແມ່ນຊ່ວງອັນ ມື້ອັນຄົນຫ້ອງການອ້າຍມາທຸກຄົນ ແກງໜໍ່ໄມ້ນະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ກິນອີກເລີຍ. ໄປຊອກເບິ່ງກ່ອນ ກໍໃດກໍຮູ້ສຶກວ່າແມ່ນຍາວໄປລະ. ສະໝຸນນ້ອຍມານຳສີ່ໂຕ ເຈົ້າເຕ້ຍບໍ່ໄດ້ມາ ຄືຊິຢາກມານຳຫັ້ນແຫຼະ. ບັນຍາກາດທຸກຄົນເອີຍ ໂຄດດີ. ມື້ນີ້ມານັ່ງຊິດເບັດບໍ່ ຊິດເບັດຢູ່ໜອງປາ ກິນຕຳບັກຫຸ່ງ ລົມວອຍໆ ຫຼືວ່າຫາແນວມາເຮັດກິນ. ວ້າ ລົມ ບໍ່ມີແລ້ວທຸກຄົນ ໜໍ່ໄມ້ນະ. ຂາຕັ້ງກ້ອງກໍສັ່ນຂະໜາດເນາະ. ທະເລລາວທຸກຄົນ ທາງຫຼັງ ນ້ຳຢູ່ໃນໜອງປາ. ໜ້າຜາກເຫຼື້ອມມາ. ປ້າ ນ້ຳອີກໜ້ອຍດຽວນີ້ກໍຖ້ວມໄປໄດ້ນີ້ ໜອງປານະ. ລໍມາ 20 ປາຍເກາະແລ້ວທຸກຄົນ ໜໍ່ໄມ້ນະ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີທັງອັນສັງໄພ ບໍ່ມີ. ອູ້ ເຫັນແລ້ວ ກິນໄດ້ບໍ່ນໍນີ້ນະ ລັກໜໍ່ໄມ້ພໍ. ໜໍ່ນີ້ນະ ສອງສາມໜໍ່ນີ້ທຸກຄົນ ຍາວແລ້ວ ແຕ່ວ່າເອົາໄປໄດ້ຢູ່ຄັນຢາກນະ. ນີ້ ໂຕນີ້ນຳ ຖືວ່າໂອເຄຢູ່ ມີສາມ ຈື່ໄວ້ກ່ອນ ຄັນຢາກແທ້ໆນະ. ໂອ້ ແຖວນີ້ໜໍ່ສັ້ນກໍມີຢູ່ເດ້ ໜໍ່ສັ້ນມີແລ້ວໜໍ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຢູ່ໃນອີກຍັງມີຢູ່. ນີ້ ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງນ້ຳ ອັນນີ້ຈະເປັນນ້ຳໜອງປາລ້ຽງເຮົາ ແລ້ວກະນ້ຳໜອງປາທຳມະຊາດ. ໂອ້ ຂຶ້ນມາ ໂຕອ້ອມຮົ້ວໜ້າຈະເປັນດິນອີກຄົນໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນດິນເຮົາເດີ. ເພິ່ນມາອ້ອມຮົ້ວລະ ນ້ຳມັນຖ້ວມທະເລລາວ. ນີ້ທຸກຄົນ ໜໍ່ໄມ້ນະ ເຫັນລະ. ຄັນຊິແກງນີ້ກໍພໍໄດ້ແກງຢູ່ເດ້ ຍັງຢູ່. ໄວ້ມື້ໜ້າກໍເຮັດຄລິບແກງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ນີ້ ບ່ອນນີ້ພໍ່ເພິ່ນກໍໃສ່ລອບເດ້ນີ້. ພໍ່ເພິ່ນເອົາເຜືອກມາລະ ແລ້ວກໍມີລອບພ້ອມ. ແຕ່ວ່ານ້ຳເລິກໂຕນີ້ ນ້ຳມັນໜ້າຈະແມ່ນພຽງແອວພຸ້ນຕິຫັ້ນ. ກັບບ້ານແລ້ວບັດນີ້ທຸກຄົນ ໂຄ້ງທາງນີ້. ມາລໍເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍຖືວ່າຍັງຢູ່ ຍັງພໍໄດ້ແກງຢູ່ ແຕ່ວ່າຫາກຍັງບໍ່ຫຼາຍ ສ່ວນຫຼາຍນ້ອງກໍຂຶ້ນຍາວໄປເບິດລະ. ແລະທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນແລ້ວທຸກຄົນ ຈະກັບບ້ານແລ້ວ. ໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເດີ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຮັບຊົມຈົນຈົບຄລິບ ແລະບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຈະໄດ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນແລ້ວ ແລ້ວພົບກັນໃນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.